สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คอฟุตบอลของเดอะนัทเทพบอลครับ ประจำหน้าคลิป YouTube ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เข้มข้นไปด้วยโปรแกรมฟุตบอลครับที่น่าสนใจมากนะครับ โดยเฉพาะศึกฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับค่ำคืนวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเจอเจอกับเราตรงนี้ครับ พร้อมกับ สาม ทีมครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำหน้าคลิปมีแนวทางแบบนี้ มาฝากหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันอย่างแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe นะครับและ มีความคิดเห็นอย่างไร ร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ส่วนพี่ๆคอฟุตบอลท่านใดนะครับเป็นคอฟุตบอลและนักลงทุนเหมือนกันนะครับยังลงทุนแบบไม่ถูกต้องถูกหลัก ลงทุนแบบหว่านแห ลงทุนแล้วไม่เห็นผลกำไรครับ เปิดใจมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลย แอปเขียวทางเข้าชมรมทิ้งไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆท่านนะครับมาโอเคครับค่ำคืนวันนี้ครับเกมคู่แรกที่น่าสนใจครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจากลาลีก้าสเปนนะครับอย่างราชาชุดขาวเรอัลมาดริดครับจะเปิดถิ่นฐานต้อนรับผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับคู่นี้นะครับนัดแนะนำมองเจ้าถิ่นครับอย่างเรอัลมาดริดได้เลยในถิ่นของพวกเขาวันนี้ไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับผลงานโดยรวมใกล้เคียงครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับย้อนกลับไปจาก Head to Head ที่เจอเจอกันมา ห้า ครั้งหลังสุดซิตี้เนี่ยสามารถเอาชนะมาดริดได้แค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างดูใกล้เคียงครับไม่ว่าจะเป็นผลงานนะครับ ในเรื่องของขุมกำลังนะครับในเรื่องของแท็กติกวันนี้มาดริดได้เล่นในบ้าน อย่างน้อยที่สุดเชื่อว่าพวกเขาต้านทานนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไหวไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับมองเจ้าถิ่นอย่างเรอัลมาดริดได้เลยครับ คู่ที่สองครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันนี้ครับเป็นเกมระหว่างเจ้าถิ่นครับอย่างคลับบรูชครับวันนี้เปิดบ้านครับต้อนรับผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลครับสำหรับคู่นี้ครับแน่นอนครับวันนี้นัดแนะนำครับให้มองผู้มาเยือนตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างอาร์เซนอลได้เลยบุกไปวันนี้ชนะได้อย่างแน่นอนครับและมีโอกาสชนะมากกว่าหนึ่งประตูด้วยนะครับจริงอยู่ที่คลับบรูชเนี่ยได้เปรียบเล่นในบ้านของตัวเองแต่ฟอร์มหรือว่าผลงานโดยรวมช่วงหลังเนี่ยก็ drop ไปเยอะนะครับพวกเขาแพ้ไปถึงสามเกมจากห้าเกมหลังสุดที่สำคัญเนี่ยตัดเกรดกันในเรื่องของคุณภาพของลีกและขุมกำลังยังเป็นอาร์เซนอลเหนือกว่าชัดเจนประกอบกับวันนี้หากอาร์เซนอลเองบุกมาและเก็บสามแต้มได้จะการันตีการผ่านเข้าสู่รอบนะครับต่อไปแบบอัตโนมัติทันทีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางครับวันนี้มองทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่สามครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นเกมระหว่างนะครับเจ้าถิ่นจากลาลิก้าสเปนครับอย่างแอตแลติกบิลเบาวันนี้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนจากฝรั่งเศสอย่างเปแอสเชสำหรับคู่นี้มองทีมเยือนอย่างเปแอสเชได้เลยนะครับมาตรฐานเนี่ยผมว่าณตอนนี้เป็นเปแอสเชดีกว่านะครับในเรื่องของผลงานสม่ำเสมอกว่าชัดเจนนะครับแม้วันนี้เปแอสเชจะรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่สังเกตดีๆครับแนวต้าน กลับเป็นอกเป็นใจกับพวกเขามากกว่า และที่สำคัญบิลเบาเองช่วงนี้ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนนะครับเกมในบ้านเองก็ยังมีหลุดมีสะดุดให้เห็นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเป็นโอกาสที่ดีครับของเปแอสเชจะบุกมาและเก็บสามคะแนนจากแอตเลติกบิลเบาได้นะครับมองทีมเยือนอย่างเปแอสเชได้เลยนะครับสามทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันนี้นะครับชอบเหมือนกันตามมาได้เลยแต่เน้นย้ำเสมอนี่แค่ส่วนหนึ่งและเป็นส่วนเล็กๆเท่านั้นนะครับตัวที่มั่นใจมากที่สุดรวมไปถึงชุดอัลบั้มสวยๆเปิดใจครับมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยทางเข้าชมรมนะครับแอปเขียวนะครับตามนี้เลยยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับค่ำคืนวันนี้ครับเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอพี่ทุกท่านโชคดีครับ